สวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่องส.เพิ่มพูนยานยนต์นะครับผม กับผมหน่อยเพิ่มพูนนะครับผมผู้ดูแลช่องแล้วก็ผู้ดูแลเพจส.เพิ่มพูนยานยนต์ทับมือสองนะครับผมผู้ดูแลกลุ่มอีแตนเก่าสาลี่เก่าแล้วก็ผู้ดูแลกลุ่มอีแตนมือสองภาคกลางนะครับผม วันนี้อีกเช่นเคยครับผม เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม 2515 นะครับผม เราก็พาท่านผู้รับชมนะครับผู้ที่หารถอีแตนไว้ใช้งานนะครับผม FC ผู้ติดตามนะครับ มาพบกับอีแตนครับผม วันนี้ก็อีกคันครับผมเป็นอีแตนครัชซีรถยนต์ มานำเสนอนะครับผมให้ FC แล้วก็พี่ๆน้องนะครับชาว YouTube ก็ดีนะครับผมต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดีได้รับชมกับอีแตนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถโดยรอบคันกันเลยนะครับผม สำหรับคันนี้ก็แจ้งก่อนนะครับผมจะเอาทั้งคันก็ได้นะครับผมจะแยกเฉพาะเครื่องก็ได้ หรือจะเอาเฉพาะโครงก็ได้นะครับผม ร้านเราจัดให้ได้หมดนะครับสำหรับลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับแจ้งมาได้ครับผม คันนี้ก็รายละเอียดโดยรอบคันของตัวรถนะครับสภาพหัวเก๋งนะครับผม มือสองนะครับผมเอามาบิ้วสีเช็คระบบนะครับ บางจุดบางตำแหน่งก็อาจจะมีตำหนิบ้างนะครับนี่ครับระบบใส่สายพานเป็นหัวหมู ข้างบนใส่5นะครับผมข้างล่างใส่7ทดลองนะครับผมสำหรับวิน ทดลองใส่เครื่อง11แรงนะครับผมเป็นเครื่อง ET นะครับสภาพก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นคานด้านหน้านะครับคานด้านหน้านี่ครับคานด้านหน้านะครับประมาณนี้เลยนะครับ ขี่เข้าไร่เข้าสวนครับผมดีครับคันนี้ ลากหญ้าให้วัวให้ควายลากกระถินให้แพะนะครับผมลากพืชผลทางการเกษตร คันนี้จัดว่าเหมาะครับผม ก็ระบบเบรกก็เป็นเบรกน้ำมันนะครับผมคลัตช์น้ำมันนะครับ ระบบเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมัน ระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูนะครับผม เกียร์ก็ เป็นเกียร์ข้างนะครับผมประมาณนี้ เกียร์เป็น 4 เกียร์เดินหน้านะครับผมหรือว่า 4 speed 5 เกียร์ถอยนะครับนี่ครับสภาพเกียร์ เบรกก็เบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันนะครับ คันนี้เป็นคัสซีรถยนต์ลูกเกียร์นะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับผม ดูด้านล่างอันนี้เป็นพื้นเหยียบนะครับผมนี่ครับให้ดู คานด้านหน้าคอคานด้านหน้านะครับคัสซี โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ คัสซีโดยรวมก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นด้านล่างช่วงด้านในนะครับผม เพลาหลังก็น็อต5รูครับผมเพลาโตโยต้านะครับ เกียร์เป็น 5 เกียร์ 4 speed นะครับมีท่อมีเพลากลางนะครับผม กระบะบรรทุกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กระบะพื้นหลังเป็นพื้นเรียบยาว2.50 เมตรนะครับ กว้าง1.55 เมตรนะครับ ความยาวก็อยู่ที่2.50 เมตร5ศอกนะครับผม5ศอก อันนี้เป็นพื้น นะครับ เป็นพื้น อันนี้เป็นสภาพยาง นี่ครับ สภาพยางโดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นยาง 650 ขอบ 14 น็อต 5 รูนะครับ อันนี้เป็นสภาพแหนบสภาพคัสซีนะครับผม นี่ครับสภาพคัสซีฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นสภาพคัสซีเลยนะครับ ผมให้ดูเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับสภาพคัสซีก็โอเคอยู่ครับ บรรทุกได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นสภาพยางนะครับ รายละเอียดโดยรอบคันกว้าง1.55 เมตรนะครับผม ยาว2.50 เมตร หรือว่ายาว 5 ศอก อันนี้ช่วงท้ายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ครับ ช่วงท้ายเพลาท้ายโตโยต้านะครับแหนบสภาพแหนบนะครับ สภาพโช้คก็ตามรูปเลยครับผมมีบังโคลนให้นี่ครับ สภาพไฟก็มีไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่ แต่ว่าระบบไฟลูกค้าต้องนำไปเดินระบบเอานะครับผม สำหรับร้านเราก็ ผมหน่อยเพิ่มพูนนะครับผมติดตามใน Facebook หน่อยเพิ่มพูนได้นะครับ อันนี้เป็นสภาพยางฝั่งนี้ สภาพยางฝั่งนี้ก็เป็นยาง 650 นะครับ ขอบ 14 น็อต 5 รูนะครับ อันนี้เป็นสภาพคัสซีฝั่งนี้นะครับผมนี่ครับ ผมให้ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ FC ดูช้าๆเลยครับผมสภาพคัสซี ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ครับ ให้ดูแบบ ช่วงรอยต่อช่วงคอนี่ครับประมาณนี้เลยคัสซีนะครับ แล้วก็มีกล่องเก็บเครื่องมือนะครับ มีที่ล็อก อันนี้เป็นกล่องเก็บเครื่องมือ เป็นอุปกรณ์มีกุญแจล็อกได้นะครับ มีท่อ อันนี้เป็นสภาพเกียร์สภาพที่นั่ง พวงมาลัยก็จะประมาณนี้แหละครับผมแน่นอยู่โอเคอยู่ครับ อันนี้เราก็มา test ทดลองระบบให้ลูกค้าดูนะครับผม ก่อนที่ลูกค้าจะนำไปใช้งานนะครับผมคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับผม ลูกค้าท่านใดจะมาดูรถจริงก็ มาดูได้ที่ พิกัดร้านอยู่ที่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับผมข้างวัดวังกะเหลืองนะครับ สำหรับผมหน่อยเพิ่มพูนครับผม Facebook หน่อยเพิ่มพูนก็ติดตามกันดูได้ครับผมช่องสอเพิ่มพูนของเราก็มีแต่มานำเสนอนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาใช้งานเข้าไร่เข้าสวนครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับผม สโลแกนร้านเราก็ ลูกค้านำไปใช้งานได้ในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับสำหรับร้านเราเฉพาะโครงเปล่าก็อยู่ที่ราคา 39,000 บาทนะครับ ราคาเฉพาะโครงเปล่าอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับถ้าเอาเครื่องก็คุยกันได้ครับผม เอาเฉพาะโครงก็ได้ เอาเฉพาะเครื่องก็ได้หรือเอาทั้งโครงทั้งเครื่องก็ได้นะครับผม อันนี้โปรโมชั่นช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับผมส่งฟรี100 กิโลนะครับผมเกินนั้นก็คิดตามระยะทางนะครับผม ส่งได้ทั่วประเทศครับผมคุยกันเข้ามาได้ครับผมทางร้านก็มีรถยกนะครับบริการสำหรับค่าจะส่งก็คุยกันได้นะครับ สำหรับคันนี้ก็จัดว่าพร้อมอีกคันของทางร้านครับผมความสูงจากพื้นนะครับ ความสูงจากพื้นถึงพื้นกระบะก็อยู่ที่ประมาณ70 เซนนะครับคันนี้เตี้ยครับผม เอาของขึ้นง่ายเอาของลงง่ายนะครับ เอาปุ๋ยขึ้นง่ายเอาของขึ้นง่ายครับคันนี้จัดว่าเตี้ยเลยนะครับ ช่องสอเพิ่มพูนก็ มีอีแตนนำมาเสนอนะครับสำหรับร้านเราก็เป็นร้านมือสองครับผม เอามาบิ้วนะครับเช็คระบบทำสีนะครับผม เพื่อให้ลูกค้านำไปใช้งานได้ในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ สูบเดียวตอบโจทย์นะครับผมสูบเดียวตอบโจทย์ สนใจมาดูก็ add ไลน์มาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0809175382 นะครับ อีกเบอร์ก็จะเป็น 0803265528 นะครับสนใจก็ ทัก add ไลน์เข้ามาได้ครับผมขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม กับผมหน่อยเพิ่มพูนก็ขอ จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามนะครับผู้ที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางร้านเรื่อยมานะครับ ช่องสอเพิ่มพูนยินดีให้บริการขอบคุณครับ